สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ลักษณะ ไก่ตัวเมียที่ดีนะครับ แม่ไก่ที่ดี เป็นแบบไหน ลักษณะแม่ไก่ที่ดีนะครับ มันไม่มีแบบที่ตายตัวนะครับ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบว่า พี่น้องเขาดี นั่นก็มีโอกาส ที่เขาจะให้ลูกดีแน่นอนครับ คู่เกิดเขาดี ถ้าคู่เกิดเขาดี ส่วนมากจะไม่มีพลาดนะครับ ถ้าเลือกตามคู่เกิดนะครับ แล้วถ้า แบบเป็นแม่ไก่ธรรมดาทั่วไปแบบแม่ไก่พื้นบ้านเราธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นแม่ไก่ที่ดี เราจะดูแบบไหน อันนี้ผมก็จะดูที่เกล็ดนะครับ มีพวกเกล็ดพิเศษก็ใช้ได้หมดนะครับ พวกเกล็ดพิเศษครับ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ และ อีกอย่างนะครับ คือเราก็ดูลักษณะครับ อกตั้งหน่อย หางกระดก แล้วก็อีกอย่างนะครับ คือ ขนกับตาสีเดียวกันนะครับ ขนกับตาสีเดียวกันนะครับ เราก็ต้อง ถ้าแบบว่า เป็นไก่โนเนมครับ เราก็ต้องดูจากหมอเฮงอยู่แล้วครับ แต่ก็ ส่วนมากมันก็จะไม่ ส่วนมาก เราเอาตามแบบ คู่เกิดดีกว่าครับ แบบนั้นจะชัวร์สุดครับ เราไปดูหมอเฮงมันก็มีหลายรูปแบบแหละครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ